ไหนมีใครอยู่ร้านน้ำบ้างไหมเนี่ยหิวน้ำจังเลย สวัสดีครับ
ครับ
อยาก กินน้ำอ่ะ นี่เห็นกล้องทุกคนนี่เด็กบ้านครัว เด็กบ้านครัวทำไม ไม่ช่วยกันเลยอ่ะ ไม่ต้องเอาฮิญาบมาให้ดูที่บ้านก็มีมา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 รีนาคุยกับพี่ต๊อบหน่อยดีกว่าสลามอะลัยกุมครับ ขายมีน้ำอะไรบ้างอ่ะตัวเองตัวเองมีน้ำอะไรบ้าง จะขำอะไรผมมันตลกมากแล้วเหรอฮะ เอาต้นไม้สุเหร่าพังหมดแล้ว มีน้ำอะไรบ้างน้ำอะไรบ้าง
น้ำโค้กแล้วก็น้ำส้มน้ำเขียวค่ะ
อ๋อนี่มีมีน้ำอยู่จุดเดียวหรือเปล่าครับที่ขายที่เนี่ย
สองจุดค่ะ
สองจุดมีตรงไหนบ้าง
ตรงนู้นกับตรงนี้
ตรงนู้นกับตรงนี้ตรงนู้นก็คือตรงหน้าบริเวณหน้ากูโบส แล้วก็ตรงนี้ก็บริเวณหน้า
หน้า หน้าอะไรหน้าค่ะ
หน้าอะไรหน้าหน้าตรงที่อิหมัมอ่ะใช่ไหม <laughs> โอเคอ่ะนะครับแล้วมีอะไรพิเศษไหมน้ำเช่น น้ำเปล่าแล้วก็น้ำอัดลม
น้ำเปล่า
และนี่คือ
คูปอง
ขอนะครับ
ไม่ได้
ทำไมอะครับ
สัตว์ขายมา
อ๋อ <laughs> ขายมาอุตส่าห์ขายมาขอบคุณมากนะครับน้องมารีนาครับขอบผมสลามอะลัยกุมน้องๆทุกคน <laughs> อ่ะต่อมานี่คืออีกร้านร้านหนึ่งนะครับชื่อร้านว่าชาปังจะปังยังไงครับเดี๋ยวไปคุยกับคนขายเลยสลามอะลัยกุมครับ ชาปังเป็นยังไงครับ
ก็เป็นชาชักอะค่ะ
ชาชักชักให้ดูได้ไหมครับ
แล้วก็ปังนี่ก็คือขนมปังสังขยาสองอย่างรวมกันสั้นๆ
อ๋อ ก็กลายเป็นชาปัง
ใช่ค่ะ
ครับมีรสเด็ดสูตรเด็ดอะไรที่แบบจะนำเสนอนิด
มีค่ะ บอกไม่ได้
บอกไม่ได้สูตรนี้บอกไม่ได้จริงๆครับอยากรู้ต้องมาลองเองใช่ไหมครับแล้วเชิญชวนพี่น้องทางบ้านหน่อยครับ
ก็ ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนก็ต้องมาลองนะคะ ที่ร้านชาปังค่ะ
จากจากที่ไหน
ร้านผม ร้านผมร้านผม
present เต็มที่เลยนะครับร้านเนี้ย
อร่อยที่สุดในโลกแล้วร้านนี้
เชิญคุณมาหน่อย
ไม่เชิญเชิญไม่ถูกอ่ะให้ให้คนที่เขา
แล้วแล้วคนขายนี่ใครครับ
เขาครับ
อ๋อเจ้าของร้านอะสวย
เจ้าของร้านเขาเป็นอะไรครับ
เขาเป็นเจ้าของร้านครับ
อ๋อแล้วครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมครับครับผมเราขอจบไว้เท่านี้ครับสลามอะลัยกุมครับ
เจอที่ร้านเลยนะครับหน้าครับผม
ครับ เอาละครับต่อมาครับร้านไม่ใช่ใครอื่นไกลนั่นเองร้านของอนุกรรมการหรือเปล่าหรือว่าเพิ่นพวกเราเองนะครับเยาวชนบ้านครัวนะครับอ่าขายอะไรครับเนี่ย มีอะไรบ้างครับเบอร์เกอร์อะไร
เบอร์เกอร์เนื้อไก่ครับ
เนื้อไก่ แล้วก็ขายเป็นกิโลหรือเปล่าครับ
เนื้อไก่ อะไรครับ
ขายเป็นกิโลหรือเปล่าครับไข่อะป่ะมีไข่ด้วยไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
โอเคครับทำยังไงอะครับ
ก็ทำอย่างเงี้ยครับ เอาเนื้อลงไปในกระทะครับ แล้วขนมปังในกระทะแล้วใส่ซอสใส่
เนื้อเนี่ยนะครับ
ครับสัมภาษณ์คนเนี้ยคนเนี้ยพูดเก่งที่สุดในบ้านครัว
อะไรไปก็เรียบร้อยแล้วครับ
อ่างั้นเชิญครับ
เนี่ยคนนี้เลยเอาพูด
โอ้ย เฮ้ยกูไม่ได้คนทำ อะไร
เดี๋ยวก็พูดพูด
พูดอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอเค
จบ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
นอกจากครับนอกจากอะไรนะเบอร์เกอร์แล้วมีอะไรที่น่าสนใจไหม
ก็ มีไม่มีครับวันนี้ วันนี้ไม่ปีนี้ปีนี้ไม่มี แพตตี้มาพิตตี้มาครับนะครับ
ตีมา ปกติจะมีตอนนี้เราเอาลีลาคนขายในสามคนนี้ไปก่อนแล้วกัน
ครับผม
ครับผม อร่อยไหมครับถามจริง
อร่อยครับ กินมาหลายอันแล้วครับ
เมื่อวานรู้สึกว่ารู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยเตาพังเลยนะครับได้ข่าวมา
ได้พัง
แล้วตอนนี้ใช้ได้ยังครับ
ใช้ได้แล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่ปีหน้าครับอินชาอัลลอฮ์ <laughs> คูปองนี่แบบว่าล่อยหลอกันเลยทีเดียวอ่าต่อมาครับนี่คือเป็นร้านของข้างนอกนะครับอยากรู้ว่าเขามาทำอะไรกันตรงนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวคุยกันกันเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอ่อ ไม่ทราบว่าตรงนี้คือบูธอะไรหรอครับ
อ๋ออันนี้เป็นบูธของอาหารเสริมนะฮะ จากบริษัท President Grain Product ครับนะฮะ
อืม มีอะไรบ้างเช่นอาหารเสริมยังไงบ้างครับ
อ่าเช่นธัญพืชสกัดครับระดับโลกนะเครื่องจักรทันสมัยที่ที่สุดของโลกด้วย
อ๋อ จากที่ไหนครับ อยู่ที่ตอยู่ที่อยู่ที่ไหน
อ่าตอนนี้อ่าสำนักงานใหญ่อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์
อ๋อ
โรงงานอยู่ที่อยุธยานะแต่ว่าโนโนฮาวจริงๆของของเนเธอร์แลนด์
ราคาเป็นยังไงบ้างครับราคา
อ่าราคาถูกมากครับนะฮะเพราะผลิตภัณฑ์นี้ใช้ธัญพืชหนักห้าสิบกิโลสกัดได้ครึ่งกิโลนะฮะ
อ่ามีเครื่องหมายฮาลาลถูกต้องตามหลักศาสนาด้วยนะครับน่า
มีฮาลาลถูกต้องครับอ่า ถูกมากครับ
เอาเป็นว่า
กระป๋องละแค่นะฮะอ่า หนึ่งพันห้าร้อย บาททานได้เป็นเดือน
ก็คือเป็นธัญพืชชนิดผง
อ่า ธัญพืชสกัดนะ
นะครับเอาไปละลายน้ำ
ชงน้ำอุ่นเท่านั้นเอง
น้ำอุ่นใช่ไหมครับเป็นยังไงอะครับออกมาแล้วเป็นยังไงอืมเป็นอย่างนี้เองไหนๆก็ไหนๆแล้วสุดท้ายก็ต้องเป็นคนลอง
ดื่มเลยครับ ให้พลังงานทันทีนะครับนะซ่อมสร้างกระดูกและระบบผิวหนังให้น้ำย่อยเอนไซม์ฮอร์โมน
อ่าผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนน้ำเหมือนน้ำข้าวน้ำข้าว
ข้าวครับ แต่เป็นน้ำข้าวไฮเทคนะครับไม่ใช่น้ำน้ำข้าวทั่วทั่วไป
เป็นน้ำข้าวไฮเทค
ไฮเทคแล้วครับเพราะว่าสกัดเฉพาะสารอาหารแร่ธาตุเส้นใย อ่า
แล้วมีขายปลีกไหมครับ
อันนี้เราขายอยู่ในระบบการแนะนำนะฮะ
แล้วอย่างอย่างอย่างนี้คือ
อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ <laughs> อันนี้เป็นเป็นเรื่องอ่าผิวผิวพรรณนะฮะ
อ๋อ อ้าวแล้วแนะนำได้ไหมครับผลิตภัณฑ์แนะนำได้ไหมครับอันเนี้ย
ไหนฮะ อ๋ออ๋อไม่ไม่ครับอันนั้น
ไม่ดีกว่า
อ่าเป็นอ่าของของที่เขาเอามาฝากเอาไว้นะครับนะ
อ๋อโอเคครับครับได้ครับ
อ่า
ไงถ้ามีโอกาสพี่น้องก็มาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับซุ้มนี้นะครับเป็นธัญพืช
ได้ครับ
นะครับขอบคุณมากๆนะครับโอเคไว้อินชาอัลลอฮ์ปีหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสลามอะลัยกุมครับ
ธัญพืช ได้ครับ เหมาะกับนะฮะอ่าผู้ที่อ่าถือศีลนะฮะครับโดยเฉพาะนะครับเวลาเราอ่าเขาถือศีลอดเนี่ยดีดีมากเลยครับ
อ๋อ
โปรตีนนะฮะเข้มข้นด้วย
ได้ครับ
เป็นกรดอะมิโนแล้วด้วย
โอเค เยอะทีเดียวเลยนะครับสารอาหารต่างๆไงก็สนใจก็น่าจะมาลองดูกันนะครับพี่น้องครับเอาละครับต่อมานี้เราได้อยู่กันตรงบูธบริเวณธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยบูธนี้นะครับเป็นผู้สนับสนุน เป็นผู้สนับสนุนถือว่าพอสมควรเลยนะครับในการจัดงานหารายได้การกุศลให้กับอสบในครั้งที่สิบแปดครั้งนี้เอาเป็นว่าตอนนี้มีใครอยู่บ้างเดี๋ยวเอามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เขาจะมาให้บริการอะไรกับพี่น้องชาวบ้านครัวกันบ้าง อัสสลามุอะลัยกุมครับขออนุญาตนะครับ วันนี้ธนาคารอิสลามมีอะไรที่จะนำเสนอเข้าใจง่ายๆให้กับคนบ้านครัวได้รับทราบบ้างครับ
อืม ก็จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์เงินฝากที่เราเสนอตอนนี้ก็จะเน้นในกลุ่มของน้องๆอะนะคะ เป็นอุ่นใจวัยเรียนนะคะ ก็คือสามารถมาเปิดบัญชีได้ตั้งแต่เด็กเลยก็คือไม่มียอดขั้นต่ำในการเปิดบัญชีด้วยอะค่ะ ก็คือจะ
หนึ่งบาทก็ได้ครับ
ใช่ค่ะเพียงแค่หนึ่งบาท เพราะเราโครงการนี้ทางแบงค์เนี่ยอยากจะฝึกให้น้องๆอะค่ะ ฝากเงิน
อืม
หัดหัดให้เขาเริ่มการออมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับแล้วผลตอบรับในสองวันนี้ที่บ้านครัวนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผลตอบรับค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าบางทีวันเมื่อวานเนี่ยเรามาก็จะมีคนมาสอบถาม ส่วนวันนี้เนี่ยก็มีคนให้ความสนใจเยอะคือเข้ามาเปิดบัญชีกันเลย เพราะว่าเหมือนกับเออเมื่อวานเห็นแล้ว วันนี้ก็กลับมาเปิดบัญชีอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผลตอบรับค่อนข้างดีอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ไงเชิญชวนตั้งแต่น้องๆอายุตั้งแต่สักกี่ขวบ
ได้เลยค่ะตั้งแต่จะเป็นเด็กเด็กเล็กยังไม่ถึงขวบก็คุณพ่อคุณแม่ก็เปิดให้ให้น้องๆได้เหมือนกัน เพราะว่าจะใช้เป็นเออเหมือนกับว่าออมให้เด็กในอนาคตสำหรับการศึกษาอย่างเงี้ยค่ะ
โดยเราก็จะมีเป็นตัวของชำร่วยอะค่ะ ตัวเนี้ยให้กับน้องๆที่เปิดบัญชีด้วย
ว้าวน่ารักมาก
ค่ะ ตัวเนี้ยค่ะ เป็นกระปุกออมสินนะคะ
ครับผม โอเคครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าหรือโอกาสหน้าๆก็เจอกันใหม่นะครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับ
มุสลามค่ะ
อ่านะครับนี่ก็คือเป็นบูธของ iBank นั่นเองเรียกสั้นๆนะครับสไตล์ บ้านครัวของเราเอาละครับในช่วงนี้เอาเป็นว่าพักกันไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปสำรวจงานบริเวณด้านนอกกันบ้างว่าจะเป็นยังไงแล้วติดตามนะครับ